สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาต่อนะครับเอ่อ หม้อแปลงนะครับทำไฟบวกลบกาวนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย มาใช้กับ วงจรนี่ฮะ พี เอ็ม นะครับตัวนี้ วงจรตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยง สิบห้า ศูนย์ สิบห้า นะครับบวกลบกาวตัวนี้นะฮะ ได้มาจากไอ เครื่องขยายเก่านะครับพอดีได้มาจากของเก่า ชุดภาคขยายเขาพังนะครับอันนี้เราก็จะมาต่อใช้กับไอชุด ภาคขยายจิ๋วตัวนี้นะครับไอที่ใช้ไฟตัวนี้มันใช้ตั้งแต่ เก้าโวลต์ถึงสิบเจ็ดโวลต์ครับตัวนี้ที่เคยทำลงคลิปก่อนๆนะครับก็ เราก็จะมา ทำไฟนะครับบวกลบเก้านะครับอันนี้เป็นชุดเล็กนะครับ ปกติเขาจะใช้กับไอชุดภาคขยายนะครับที่หม้อแปลงตัวใหญ่ๆแต่นี้เราก็ มา ทำใช้ กับชุดนี้นะครับพอดีได้หม้อแปลงตัวนี้มานะครับ หม้อแปลงที่ใช้ก็ต้องเป็นแบบ สิบสอง ศูนย์ สิบสองนะครับมันจะมี แถบ center นะครับตรงกลางนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาอันนี้ผมต่อวงจรไว้เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวนี้เราจะมา เปิดใช้งานกับไอ้ชุด เนี่ยผมต่อกับโทรศัพท์ไว้นะครับอันนี้สัญญาณเข้านะครับ ว่าวงจรนี้ใช้งานได้ไหม เดี๋ยวมาเปิด เทสเสียงดูนะครับ อันนี้ป้อนไฟเข้าไปเลยนะครับอันนี้ ยังไม่ได้ลงกาวตัวทางครับพอดีเรามาต่อเปื่อยๆแบบนี้เลย เราจะมาเทสเสียงให้เพื่อนๆดูนะ ก็โอเคใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันนะครับว่า เราจะต่อ หม้อแปลงแบบนี้ยังไงกันนะครับ มาใช้งานกับชุดวงจรนี้นะครับ อันนี้ผมวาดรูปไว้แล้วนะครับก็ มันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ นะครับก็ ก็จะมีชุดหม้อแปลงนะครับ ที่มีสามสายนะครับแบบนี้นะ อันนี้ลูกนี้ก็ไม่น่าจะถึงแอมป์นะครับน่าจะเป็น ห้าร้อยหรือเปล่าห้าร้อยมิลลิแอมป์หรือเปล่า ก็ อันนี้ ไดโอดที่ผมใช้นะครับในชุดวงจรนี้ก็จะเป็น หนึ่ง เอ็น สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับในในในชุดนี้ ก็ เพื่อนๆก็ดูตามภาพนี้ก็ได้นะครับ ก็ ที่ใช้งานนะครับ ก็จะมีหม้อแปลงก็จะมีแถบสองสามแถบนะครับตรงกลางนี้จะเป็นแถบ center นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเข้านะครับจากหม้อแปลงครับ เป็นไฟบ้านนะครับเข้ามาแล้วก็มา rectify ด้วยไดโอดครับไดโอดก็ต่อเป็นแบบไดโอด bridge ครับเนี่ย ตรงแถบขาวนะทุกไดโอด ทุกตัวก็จะมีแถบด้านขาวนี่ครับหัน ตามภาพเลยนะครับ เนี่ย ตัว C นี้เราก็ใช้ ที่ผมใช้นะครับตัว สองร้อยยี่สิบไมโครฟารัดห้าสิบโวลต์นะครับ ที่ใช้กับชุดนี้นะครับ ไอตัว คาปาก็เราก็ต่ออนุกรมกันนะครับอันนี้บวกอันนี้ลบอันนี้บวกอันนี้ลบนะครับต่อ แล้วก็เอาแถบกาวนะครับแถบ center นะครับเนี่ย เอามาต่อจุดนี้ส่วน สิบสองก็สิบสองฝั่งนี้นะครับก็อีกอีกฝั่งหนึ่งก็มาต่อ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งก็มาต่อฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลบตรงนี้ก็จะเป็นบวกนะครับอันนี้ก็มาต่อเข้ากับ C คาปาเนี่ยตรงนี้บวกและส่วนฝั่งลบนะครับฝั่งนี้ ที่ต่อออกจากไดโอดแล้วอะ ก็มาเข้าฝั่งนี้นะครับ ส่วนแถบตรงกลางแถบ center ก็ โยงมาใส่ตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ครับก็จะเป็นกาวอันนี้ก็จะกลายเป็นไฟบวก ลบ ลบนะครับอันนี้กาว ถ้าเป็น หม้อแปลงตัวใหญ่ๆก็ถ้าจะใช้ก็ ใช้ค่าไมโครเยอะก็ได้นะครับก็ยิ่งดีนะครับอันนี้ ที่ผมใช้อยู่นี่ มันแค่ใช้ไฟไม่มากนะครับแค่ สิบห้าศูนย์สิบห้านะครับเลี้ยงวงจรตัวนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ต่อตามภาพนี้เลยครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ เนี่ย ไดโอดแล้วก็ต่อเป็นแบบไดโอดบิด อันนี้ก็เป็นบวกอันนี้ก็เป็น กาวอันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ที่ดูตามภาพก็จะลักษณะนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีแถบ แถบสีขาวนี่ฮะเนี่ยจะเป็นบวก นี่ก็เหมือนกันบวกตรงนี้จะเป็นลบตรงนี้จะเป็นแถบ center ครับมา ต่อตรงกลางของ คาปานี่ครับเนี่ย นี่ฮะ ฝั่งนี้ที่มีแถบขาวนี้จะเป็นลบฝั่งนี้ก็ ที่ไม่มีแถบก็จะเป็นบวกนะครับ เนี่ย เนี่ยตามภาพนี้เลยครับที่ต่อ ก็สงสัยตรงไหนก็สอบถามคอมเมนต์ได้นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบ งาน DIY นะครับ ก็ พอดีได้ อันนี้ของ ขยาย มาจากของเก่านะครับพอดีว่าชุด ปีมันใช้งานได้อยู่ครับ ปีแอมเขานะใช้งานได้อยู่ ก็เอามาต่อใช้งานครับก็หาแหล่งจ่ายไฟมา ใช้กับไอตัวบอร์ดนี้นะครับก็พอดีก็มี หม้อแปลงตัวน้อยๆนี่ พอดี ก็เลยเอามา ต่อใช้งานนะครับใช้กับชุดนี้นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ